อายกค่ะ
เจเน่จ้า
พวกเรา
แซ่บฟิต
ZABFIT อันนี้ไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะ
โอ้ feel relax เสียงนกเสียงลม
Relax Cool down
เอ อ
ไม่ว่าเราจะไปออกกำลังกายอะไรมา ไปเต้นกับคลิป ZABFIT ไปวิ่ง
หรือจะวิ่งหรือจะเข้าฟิตเนสสามารถมาดูคลิปเรา แล้วก็ stretching ไปพร้อมๆกัน
หัวจรดเท้าไปเลยนะคะ
ถ้าเป็นชาวบ้านหน่อยหัวจะหลดตีนเลยจ้า
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย กดไลค์ กด Subscribe คลิปเราและหายใจเข้าค่ะ หายใจออกสัญญาว่าต้องหายใจตลอดเวลานะคะ อีกทีหนึ่งหายใจเข้า เชิดหน้าเล็กน้อย หายใจออก เริ่มจากการเอียงคอนะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกไปทางขวา ฮู้สาม หายใจเป็นปกติเลย สอง และหนึ่ง รีแลกซ์ อีกข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอนไปด้านซ้าย ใช้มือช่วยกดหัวไหล่ด้านขวากดลงสู่พื้น สอง และหนึ่ง คอตรง ต่อไปหายใจเข้า กดลง ฟู่ หายใจออก ใช้มือของเรานะคะ ช่วยลงน้ำหนักเล็กน้อย สาม สอง หนึ่ง หายใจปกติ ต่อไป เงยขึ้นนะคะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกเงยขึ้น สอง และหนึ่ง ตรง ต่อไปโลศีรษะค่ะ อันนี้การโรของเราความเร็วความช้าไม่ต้องเร่ง ช้าๆ ให้ดูลมหายใจตลอด ปล่อยลมหายใจอย่ากักไว้ สาม สอง และหมุนกลับ reverse ไปอีกทางหนึ่ง เราต้องรู้สึกยืดให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาของจอยข้อต่อคอของเรา สาม สอง ตั้งคอตรงค่ะ ต่อไปหัวไหล่มาข้างหน้าเลย โร อ่า ขอโร โร ดูซิว่าหัวไหล่ของเราสามารถโลไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ ว้าว ขออีกสองที สอง และหนึ่งไปด้านหลังไปค่ะ เอว ยืด เปิดไหล่ไปด้านหลัง เปิดอก เปิดทุกอย่าง แผ่ออกกว้างๆ สอง สุดท้าย และหนึ่ง และนี่ขอเพิ่มนิดนึง เหมือนสวิมว่ายน้ำมาข้างหน้า อ่า เป็นการปลดล็อก หัวไหล่ทั้งหมด สาม สอง ส่วนไปข้างหลังเราขอสองมือพร้อมกันเลย ไป ห้าครั้ง ห้า นึกถึงมือไปด้านหลังยาวๆ สี่ สาม หายใจอยู่นะ สอง สุดท้าย หนึ่ง ยืดมือขวาออก พับมือขวามา และใช้แขนซ้ายล็อกเข้าหาลำตัว หายใจเข้า หายใจออกหันหน้าไปทางขวากดไหล่ลง อ่า พยายามกดไหล่ตรงนี้ลง มันจะยืดส่วนนี้ หายใจเป็นปกติเลย สาม สอง และหนึ่งแค่เปลี่ยนข้างมือซ้ายมาใช้มือขวาล็อกเข้าหาลำตัวกดไหล่ลงหายใจเข้าหายใจออกหันหน้าไปทางซ้ายแบบเจเนตอ่าดีหายใจเป็นปกติค่ะ สอง และหนึ่งต่อไปยกมือขวาขึ้นจับไปที่กลางหลังตรงนี้เลยและใช้มือซ้ายนะคะดึงศอกเข้ามาแบบนี้ อ่าจากนั้นสิ่งที่ต้องทำนะคะเก็บซี่โครงลงอย่าแอนหายใจเข้า หายใจออกเงยหน้าขึ้นมันจะเป็นการงัด งัดตรงนี้ให้ตึงนะ สามหายใจปกติสอง และหนึ่งเปลี่ยนข้างอ่า โอเค ชูมือขึ้นแตะไปที่กลางหลัง เย่เย่เย่ แล้วเหมือนเดิมใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงศอกเข้ามา center เก็บซี่โครง หายใจเข้า หายใจออกเงยหน้าขึ้นนะเพราะตอนเงยหน้าเนี่ยศีรษะของเราจะดันศอกไปด้านหลังเราจะรู้สึกเปิดจักแร้สองและหนึ่ง relax วู้ต่อไปเหมือนโยคะนิดนึงตั้งแขนซ้ายมาแบบนี้ตั้งฉากนี้เลย อ่าแขนขวาลอดใต้ แล้วบิดออกมาสวัสดีเอ๊ะมันจะเป็นท่าสวัสดีหายใจเข้า หายใจออกกดศอกกดไหล่ลงมันจะเป็นการยืดหัวไหล่ด้านบนได้ยินไหมอ่ากดไหล่กดศอกลงเก่งมากสองหายใจปกติและหนึ่งยังอยู่ท่านี้อยู่หายใจเข้าคลายหายใจออกดันศอกขึ้นข้างบนสูงๆสอง และหนึ่งปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะอ่าต่อไปแขนขวา สอดแขนซ้ายสวัสดีหายใจเข้าหายใจออกกดศอกกดไหล่ลงสาม สอง และ ดันขึ้นหายใจเข้าหายใจออกดันศอกขึ้นสามอันนี้จะเป็นแบบดันใต้รักแร้ยืดสองและหนึ่งคลายโอเค relax ก่อน relax relax หัวไหล่นะโอเค ต่อไปเป็นอกนะยืดเลย
เมื่อยไหล่พอดีเลยค่ะ
เลิศ
เมื่อกี้นี้
อ่ะโดนไหมโดนต่อไปอกดันมาข้างหน้า
โดนค่ะ
ไปข้างหลังไปให้สุด และหน้าหายใจ หายใจออก สุดท้าย หายใจเข้า และ หายใจออก โอเคต่อไปด้านข้างนะ กางแขนออกแล้วดึงไปมีคนดึงไปด้านข้าง แอนอีกฝั่งหนึ่งช้าๆ โอเคมันจะยืดสี่ข้างส่วนข้างนี้นะคะดึงไปยาวๆเลยดึงขึ้นข้างบนหายใจเข้าก่อน อ่ามือซ้ายจับตรงนี้ไว้มือขวายืดเหยียดตรงขาขวาเหยียบที่พื้นไว้มองเพดานขอห้า สี่ สาม สองและกลับมา โอเค ต่อไปกางแขนออก ข้างซ้ายหายใจเข้า ข้างขวาจับไว้ที่ขาขาขวา แล้วหายใจออกหน้ามองเพดาน เหยียดแขนซ้ายยาวๆ เหยียบขาซ้ายติดกับพื้น สี่ สาม หายใจเป็นปกติ สอง แล้วกลับมา หนึ่ง ต่อไปเป็นข้างหลังนะคะ จับไว้ที่ใต้ก้นแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เลื่อนแขนลงด้านล่าง แอนสะโพกไปด้านหน้า หน้าเงยเล็กน้อย สี่สิบห้า องศา สาม สอง และ หนึ่ง ค่อยๆขึ้นมา สุดท้ายของเอวหายใจเข้า ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า หลังตรง และหายใจออก ยืดมาข้างหน้า ยืด เข่าตึงไว้เป็นการยืดแฮมสตริง สาม หน้าส่งไปยาวๆ แขนส่งไปยาวๆด้านหน้า สอง กดท้องลงหาต้นขานะคะ หนึ่ง โอเค แล้วแตะพื้นได้แตะแบบนี้ แตะไม่ได้จับที่ข้อเท้าก็ได้นะคะ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆยืนขึ้น ท่อนบนของเรา ท่อนบนของเราได้แล้วนะ ต่อไปเราจะเริ่มลงข้างล่าง อ่า ลงข้างล่างมา
อย่างนี้เหรอ ลงข้างล่างอย่างนี้เหรอ
หัวจะทาใส่ย่อใส่ย่อ
<laughs> มาเลยค่ะ ต่อไปเป็นยืดช่วงท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปจนถึงตีนส์นะคะ
Yeah.
<laughs> มาเลยค่ะ เรามา stretch ที่ตรงช่วง inner thigh กันนิดนึง เปิดขากว้างเล็กน้อยนะจ๊ะ ย่อตัวลงไปจ้า เหมือนเราทำ squat เลย เหมือนเราทำเป็น Y เอ่อ Y squat นะคะ เอามือสองข้างจับบริเวณข้างหัวไหล่ เอ่อ หัวเข่าค่ะ sorry นะคะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายแล้วเอามือขวาผลักเข่าขวาออก
ปึ๊บ
เปลี่ยนด้านค่ะ อย่าลืมนะคะ หายใจเข้าออกเป็นเรื่องปกตินะคะ หายใจเข้ากับหายใจออกให้มันเสถียรให้มัน stable ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นศอกซ้ายวางลง หันหน้าไปทางซ้าย เราจะลงไปได้ลึกขึ้น นึกถึงมือขวาผลักเข่าขวาออก ให้รู้สึกว่า inner thigh กล้ามเนื้อขาตรงนี้มันเดิน stretch ออก เปลี่ยนข้างค่ะ คราวนี้คือศอกขวานะคะ แล้วเอามือซ้ายดันเข่าซ้ายออกไป inner thigh ด้านซ้ายได้ stretch สาม สอง หนึ่ง เอามือสองข้างจับพื้นเอาไว้ย่ออยู่ ปิดปลายเท้าเข้ามาเป็นเส้นตรง เรายืด เราย่อลง เรายืด ย่อ หลายคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าตึงที่ตรงเอ่อ hamstring มาก เอาเท่าที่ได้นะคะ ไม่ต้อง force ตัวเอง ไม่ต้องบังคับให้รู้สึกบาดเจ็บ ให้มันรู้สึก stretch ทำทุกๆวัน เชื่อว่าสามารถจะเป็นทำให้เป็นขาตึงได้แน่นอนค่ะ ขอแค่สองทีนะคะ ขออีกแค่หนึ่งทีค่ะ โอเค อีกหนึ่งทีสุดท้ายครับ คราวนี้ย่อลงเลย เอาขาซ้ายออกก่อนนะครับ ส่งขาซ้ายออกไปด้านข้าง คราวนี้สำหรับฝั่งนี้คือคนที่ stretch เยอะ คือฝ่าเท้าด้านขวาเห็นไหมคะ มันจะแตะลงพื้น สำหรับคนที่ stretch ไม่เยอะ ส้นเท้าขวามันจะลอยจากพื้น เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติ สามารถอยู่ตรงนี้ได้ในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า stretch ได้มากขึ้นแล้ว กดส้นเท้าลงไปให้ได้นะคะ จะเริ่มรู้สึกตึงขึ้น ตรงนี้ก็เป็นช่วงยืด inner thigh เหมือนกัน สำคัญที่สุดมือห้ามอยู่ด้านหลังลำตัวอย่างนี้เด็ดขาด มือต้องอยู่ด้านหน้า สังเกตว่าเข่าขวาจะโดนผลักออกไปด้านข้างเฉียง สี่สิบห้า องศา เมื่อสำหรับคนที่ stretch ได้เยอะ สามารถเอาข้อศอกวางลงที่พื้นได้แบบนี้ ลองดูนะคะ แล้วแต่ได้เลย แล้วแต่วันไหน แล้วแต่ร่างกายของเราที่รู้สึกว่ามันยืดได้ดี เราก็จะสามารถทำได้ แต่ถ้าวันไหนรู้สึกตึง มันจะทำไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะคะ หายใจตลอดเวลานะคะ ให้กล้ามเนื้อมันได้มีออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงทุกๆส่วนของกล้ามเนื้อ วันนี้ดูมาเป็นสายเบาๆเนาะ
อ้าวแน่นอนครูดาวไง
<laughs> สาม สอง หนึ่ง หันหน้าไปทางด้านขวานะครับ ยกตัวขึ้นนิดหนึ่ง อ่า โอเค ขาขวาสังเกตนะครับ เข่าขวาจะอยู่เหนือข้อเท้า ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่า เอ่อ low lunge นะครับ สามารถไปต่อได้คือกดส้นเท้าซ้ายออกไปไกลๆ ตรงช่วงน่องด้านซ้ายจะได้ stretch ได้มากขึ้น มันจะยืดเหยียดได้มากขึ้น อันนี้ทำไม่นานนะครับ ขอสาม ขอสอง ขอหนึ่ง ค่อยๆวางเข่าซ้ายลง ใครมีแมทอยู่ที่บ้านใช้แมท ใครไม่มีใช้เป็นผ้าแบบนี้รองหัวเข่าได้นะคะ โอเค วางลง เสร็จแล้วเอามือขวานะครับ มือขวาเอื้อมไปจับขาซ้าย
วู้ฮู้
แล้วกดเข้ามาใกล้ๆสะโพก โอเค สำหรับคนที่รู้สึกตึงมากๆอยู่กับอโยกนะครับ ใครรู้สึกว่า stretch ได้เยอะจังเลย วางศอกซ้ายลงได้ แบบเจเน่จ้า ด้านนี้มันได้ยืดเหยียดหน้าขานะครับ แล้วก็ hip flexor ด้านซ้าย ขอ ห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ สี่ สาม สอง ค่อยๆปล่อยขาลง โอเค คราวนี้เราจะทำ pigeon กันนะครับ ได้ยืด เอ่อ ตรงใต้ก้น
ต้องทำด้านนี้อ่ะ
โอเค ถ้ามองจากด้านข้าง อันนี้คือด้านหน้านะคะ มองจากด้านข้างคือขาขวามันจะเป็นตั้งฉาก ยกสะโพกขึ้นให้มันขนานไปกับพื้น กดตัวลง ยืด โอเคนะคะสำหรับอโยกคือเป็นแบบเอ่อ stretch ได้ไม่เยอะ ไม่ต้องก้มตัวได้ แต่คนที่ก้มตัวไปได้ไปเลยนะคะ มันจะได้ยืดสะโพกตรงช่วงด้านขวา หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆขึ้นค่ะ โอเค คราวนี้จะยังอยู่ที่ท่านี้อยู่ แล้วแค่เปลี่ยนฟอนต์เท่านั้นเองค่ะ ขวายังงอ
อ่ะ yes
มาเลยนะคะ เราจะยืดเอวกันอีกนิดหน่อยค่ะ มือขวายกขึ้นนะคะ ส่งไปทางด้านซ้าย target ไม่ได้แตะปลายเท้านะคะ หลายคนจะชอบคิดว่า อุ้ยฉันแตะปลายเท้ามันจะ stretch เยอะ ไม่ใช่นะคะ เอวต่างหากค่ะ ที่รู้สึกว่าเอวมันได้โดนยืด ถ้าเข่าขวาของใครชอบมันกระดกขึ้นมาอย่างนี้ เอามือซ้ายกดเข่าขวาลงไว้แบบนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องแตะปลายเท้านะครับ target ของคุณครูไม่ใช่ ค่อยๆขึ้นค่ะ โอเค คราวนี้เปลี่ยนเป็น pigeon ด้านซ้ายนะคะ มาเลย เหมือนกันค่ะ ขาซ้ายจะต้อง square นะครับ สะโพกยกขึ้นนิดนึงก่อน แล้วค่อยกดลง ได้เยอะได้น้อยไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สิ่งสำคัญคือเรารู้สึก stretch ตรงส่วนส่วนนั้นหรือเปล่า ก้มตัวไปด้านหน้าได้เลยนะคะ สองข้างแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ส่วนเจเนตไม่ถนัดด้านนี้เลย จะตึงมากๆ ขอห้าวินาทีค่ะ สี่ สาม สอง ค่อยๆขึ้นนะคะ ค่อยๆขึ้น ยังอยู่ที่ท่าเดิมค่ะ ซ้ายงอขาขวาตึงนะคะ ส่งไปด้านข้าง คราวนี้มือซ้ายนะคะ มือซ้ายยกขึ้นหาเพดานอย่างนี้ ใครอยู่ตรงกลางกลางแจ้งก็จะเป็นท้องฟ้าเนาะ
อ่ะ
แล้วค่อยๆเอื้อมไปทางด้านขวาเหมือนจับปลายเท้าขวานะฮะ เหมือนเดิม target target ไม่ใช่จับ หลายๆคนชอบเป็นอย่างนี้ อันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่ได้ยืดเส้นด้านข้างนะคะ อันนี้คือการยืดเส้นด้านข้าง ช่วงตรงนี้ เหมือนกันค่ะ ถ้ารู้สึกเข่ามันชอบยก มือขวากดเข่าซ้ายเอาไว้ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ สำคัญมากๆ ค่อยๆขึ้นค่ะ ค่อยๆขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด เวลา stretch ห้ามกระชากนะคะ เวลาจะ relax ค่อยๆกลับไปที่เดิมของมัน คราวนี้เปิดขากว้างค่ะ กว้างที่สุดนะเท่าที่ทำได้ โอเค
ได้แค่นี้
เออจะโป๊นิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรามีการโป๊อยู่ข้างในค่ะ โอเค ขากว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ได้แค่ไหนไม่ซีเรียสนะคะ แต่ละคนไม่มีทางเท่ากัน ก้มตัวไปด้านหน้าเลยค่ะ บางคนอาจจะเป็นแค่ศอกวาง บางคนสามารถราบไปกับพื้นแบบนี้ได้ แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ ขอห้าวินาทีเท่านั้น สี่ สาม สอง ค่อยๆขึ้นค่ะ ค่อยๆไต่ขึ้น ค่อยๆไต่ขึ้น โอเค คราวนี้เป็นท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ขอขาชิดติดกันค่ะ
ว้าว
เอาเป็นเฉียงเฉียงดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ เป็นเฉียงเฉียงอ่ะแล้วเฉียงเข้าหากัน โอเค ทุกคนขาเวลานั่งนั่งหลังให้ตรง นั่งให้สะโพกสองข้าง กระดูกก้นกบอยู่ที่พื้นนะคะ กระดูกก้นสองข้าง เขาเรียกว่าซีทโบน นั่งให้มันอยู่ที่พื้น ยืดตัวยาวๆ ไม่นั่งหลังค่อม ไม่นั่งหลังแอ่น คราวนี้ยกมือสองข้างขึ้นหาเพดาน สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า นะครับ ไม่ใช่ด้านนี้ สี่สิบห้า เท่านั้น แล้วหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวโน้มไปด้านหน้า ได้แค่ไหนแค่นั้น ใครได้เยอะก้มลงไปเลย นึกถึงเอาหน้าท้องติดหน้าขา ไม่ใช่หลังค่อมนะคะ นึกถึงแผ่หลังออกไปยาวๆ ไม่ต้องเงยหน้าทิ้งหน้าไปเลยค่ะ ขาพยายามให้ตึงที่สุด ใครบอกว่าตึงไม่ไหวให้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะ คราวนี้ส่ายหัวขวากับซ้าย เหมือนปฏิเสธค่ะ เหมือนแบบไม่เอาไม่เอา อ่า ช่วงคอบ่าไหล่จะได้รีแลกซ์นะครับ กล้ามเนื้อช่วงลำคอ ช้าๆ ใจเย็นๆนะคะ สามวินาที สองวินาที เจอกันตรงกลางหนึ่งที แล้วหายใจเข้าลึกอยู่กับที่ หายใจออกค่อยๆโรลตัวขึ้นนะคะ จากเอว กระดูกกลาง หลังบน ลำคอ แล้วก็เงยหน้าขึ้นค่ะ
เหมือนสุดท้ายมีลมอะไรตีมาไม่รู้อ่ะ
ใช่
มันได้มัน relax
มันได้มันรีแลกซ์
relax นะ
จบไปแล้วกับช่วง stretching ของเรา
เย่
อ่ะบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะ
เออ
อาจจะงงๆว่า อุ้ยตายเจ๊สองคนเขามาทำอะไร ปกติจะเป็นแบบไฮซาไฮซาไฮซาแต่วันนี้มาแบบ stretch เป็นแบบสปา จิบชาร้อน อโรมาเทอราปี
อ่านิดนึง therapy นิดนึงเนาะ relax stretching สำคัญมาก
ถูกจ้า วันนี้ยังไง
อโยกนะ
เจเน่จ้า
พวกเราแซ
ZABFIT
ฟิต
ติดตามกันได้นะคะ
อ่า
อย่าลืมกด subscribe เราด้วย กดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง
กูริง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 
ริงกระเบ ลริงกระเบลริงกระเบลให้เราด้วยนะคะ มีคลิปออกกำลังกาย ตึ๊บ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  เสร็จแล้วก็มาจบที่
เออ
stretching ของเราโอเค
stretching เอ อ
บาย